สวัสดีครับผม วิธีพันเครือครับผม เนี่ย เลือกไว้ที่ไว้เลือกไว้หกกิ่งครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พันใส่ลวดครับผมนี่ ลวดเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สอง พันได้สองเส้นครับผม พัน คุยกันครับผม พยายามอย่าให้ตามัน ติดกันครับผม เวลามันแตกดอกขึ้นมาเนี่ย พันกล้วยกันครับผม มันจังบ่ แตกดอกขึ้นมา มันจังบ่นั่นถือกันครับผม พันคนละลายครับผม กลับกันเอาครับผม เวลาสเปรย์ยาดอกมัน ขึ้นมาเนี่ยมันก็ ดอกมันขึ้นมามันก็ยังบ่ถือกัน งางามครับผมปีนี้ งาใหญ่งางาม อย่า กล้วยกันแบบนี้แล้วผม เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจทำคลิปรับชมเด้อ สวัสดีครับผม